สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 15 ปีก่อน ผมกับเพื่อนอีกสองคน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตกปลาที่บ่อตกปลาเก่าร้างหลังวัด เป็นบ่อเก่าที่คนแถวนั้นเลิกใช้ไปนานแล้ว ไม่มีไฟ ไม่มีบ้านคน แต่ปลาเยอะมาก ใครรู้จักทางก็จะไปตกกันตอนกลางคืน เพราะกลางวันร้อน เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เสียงเบ็ดถูกดีด คืนนั้น ฟ้าเปิด แสงจันทร์ส่องถึงน้ำ ผิวน้ำนิ่งมาก พวกเรานั่งเงียบๆริมบ่อ รอเบ็ดถูกกัด เวลาผ่านไปสักพัก เพื่อนผม ชื่อบอน มันพูดขึ้นว่า เฮ้ย มึงเห็นคนนั่งอยู่อีกฝั่งไหมวะ ผมกับไอ้แจ็คมองตาม เห็นเงาคน นั่งก้มหน้าอยู่ตรงริมบ่ออีกฝั่ง ใส่เสื้อขาว ผมยาว ก้มหน้าจนไม่เห็นหน้าเลย ผมนึกว่าใครมาตกปลาด้วย แต่แปลกคือ ไม่มีเรือ ไม่มีรถ ไม่มีไฟฉาย เสียงกิ่งไม้กรอบแกรบเบาๆ ไอ้บอลมันก็เลยตะโกนไป พี่ ตกปลาเหรอครับ ไม่มีเสียงตอบ เธอยังคงก้มหน้า ไม่ไหวติ่ง เราเริ่มรู้สึกไม่ดี จังหวะนั้น เสียงแกรกดังขึ้นจากในน้ำ เหมือนมีอะไรดึงสายเบ็ดของไอ้แจ็ค มันรีบดึงขึ้นมา แต่ปลายสายเบ็ด เกี่ยวผมผู้หญิงเส้นยาวพันติดขึ้นมาด้วย เสียงน้ำสาดแรง กรี๊ดเบาๆแว่วในระยะไกล พวกเราตกใจสุดขีด ไฟฉายส่องไปทั่ว พอหันกลับไปฝั่งตรงข้าม ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว เราไม่รอช้า รีบเก็บของจะกลับ แต่ตอนนั้นเอง เสียงน้ำสาดดังโครมขึ้นจากบ่อ มีหัวอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมากลางบ่อ แล้วหายวับลงไป ผมวิ่งแทบจะล้มตายกันทั้งสามคน เสียงหายใจหนักๆ เสียงรองเท้าเหยียบดินวิ่ง หลังจากนั้น เราไม่เคยกลับไปที่บ่อนั้นอีกเลย คนเฒ่าคนแก่บอกว่า ที่ตรงนั้นเคยมีคนจมน้ำตายเมื่อนานมาแล้ว เป็นผู้หญิงที่ตั้งท้อง แต่ถูกคนรักทิ้ง เธอเลยผูกคอตาย แล้วศพตกลงบ่อน้ำ ว่ากันว่า เธอจะปรากฏตัวเฉพาะเวลากลางคืน และใช้เงาตัวเองเป็นเหยื่อล่อ ให้คนที่ตกปลาหรือเล่นน้ำตอนดึก หายไปกับเธอ ทุกวันนี้ ถ้าใครไปตกปลาตอนกลางคืน แล้วเห็นเงาคนนั่งฝั่งตรงข้าม อย่าไปทัก เพราะนั่นอาจไม่ใช่คน แต่คือ เหยื่อล่อของเธอ